ทำไมเห็นแต่ลูกกระตาวะเอ้ยเห็นหน้าสวยๆมันแล้วเนี่ย ยิ้มหวานเออ <laughs> ยิ้มหวานลูก เดี๋ยวไปยิ้มหวานสิ โมยิ้มหวานหน่อย โมยิ้มหวานหน่อยค่ะ จุ๊บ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 ได้เลย จุ๊บจุ๊บหน่อย คอยดีๆนั่งลง นั่งลงดีๆลูก คอยก่อนนะคอย คอยก่อน อร่อยไหมลูก อืม อร่อยไหมคะ หมดแล้ว นั่งลงดีๆลูกนั่งลง น้องนั่งลงลูก นั่งลงก่อน คอยก่อนนะเดี๋ยวแม่ปอกให้ใหม่นะลูก อันนี้กินแอปเปิ้ลกันค่ะ ยังเดี๋ยวแม่ปอกให้ก่อนลูกคอยก่อนค่ะ น้องนั่งคอยนะนั่งคอยดีๆลูก พี่โมนั่งลงนั่งนี่ เอานี่เลย นั่งลงลูก นั่งลงค่ะคอยค่ะ โมคอยก่อนนะ อร่อยไหมคะ เมื่อกี้อร่อยไหม อร่อยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะนั่งลงลูกนั่งลง อ่าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่ปอกให้ลูกเดี๋ยวแม่ปอกให้คอยก่อน คอยก่อนนะเออ นั่งคอยนั่งคอยสวยๆแล้วลูก